ติดตอสับปะรดสียังไง ไปดูกันสับปะรดสีที่เรา เตรียมนะครับที่จะทำการติดต่อในวันนี้นะครับ ผมเอาสับปะรดสีที่อยู่ในสวนนะครับน้องอายุ หลายปีนะครับลำต้นยืดยาวแล้วก็ให้ลูกเยอะแล้วนะครับ ที่ผมก็เลย จะเอามาติดต่อนะครับเนื่องจากทรงก็ไม่สวยแล้วมันอยู่ในร่มสีก็ยังไม่ออกก็จะเอาน้องออกมานะครับอันนี้ก็คือสับปะรดสีที่มัน ที่มันฟอร์มไม่สวยแล้วนะครับเราก็จะเอามา ทำการตัดต่อติดต่อนะครับ อันที่สองก็คือเราเอาจากหน่อนะครับอันนี้จากหน่อนี้เดี๋ยวผมจะแยกออกจากหน่อนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเราก็ตัดแต่ง ตัดแต่งเครื่องปลูกออกให้หมดนะครับรากเก่าออกให้หมดเลยให้เหลือเพียงแค่นี้นะครับให้เหลือเพียงแค่นี้เห็นไหมฮะ ให้เหลือเพียงแค่นี้นะครับ อันนี้คือตัวตัวที่แยกหน่อนะครับเราก็แยกออกจากตัวแม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ กรรไกรตัดออกเลยนะฮะ อันนี้ได้แล้วส่วนที่เป็นหน่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับตอนะครับ ตอเนี่ย แนะนำให้ใช้ ตออะไรก็ได้ที่มันมันไม่ผุง่ายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าทำไมถึงตอผุง่ายแล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมอนรถไฟเก่านะครับที่เราเอามาใช้ผูกนะครับเป็นรับรองไม่ผุแน่นอนนะครับ หลังจากที่เรา เอาตะปูมานะครับอันนี้ก็คืออันนี้ตอกไว้แล้วก่อนนะครับแล้วเราก็ตอกใส่ไว้นะครับตอกใส่ ใส่ที่หมอนรถไฟนะครับ ตอกเสร็จนะครับเราก็จะเอาน้องเนี่ย เอามาสอด เอามาใกล้ๆหน่อยกล้องมาใกล้ๆ ให้แนบอย่างนี้เลยครับให้ ให้ให้ลำต้นของน้องเนี่ยชิดกับชิดกับตัวหมอนรถไฟนะครับที่ตัวที่เราจะติดเพื่อให้รากใหม่เนี่ยเขาได้ยึดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาสายไฟนี่รัดให้น้องให้แน่นไม่ให้ขยับเพื่อให้รากใหม่ที่มันออกมามันยึดกับ กับอ่า กับหมอนรถไฟแต่ ข้อสังเกตนะครับ การติดต่อทุกครั้งนะครับให้ลำต้นของน้องตั้งตรงในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าน้องจะได้เก็บเก็บน้ำใส่ในกาบใบนะครับเพราะว่ารากน้องเนี่ยไม่สามารถหาอาหารได้นะครับแค่นั้นเองนะครับ นี่ก็ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยอันนี้คือส่วนของหน่ออันนี้ก็คือส่วนของต้นเก่าที่เราเอามา ติดต่อนะครับ พามาดู การเราเอาสับปะรดสี มาติดกับพวกไม้ที่มัน ผุเร็วครับโดยเฉพาะอันนี้ผมใช้ ลำไม้ไผ่นะครับ ช่วงแรกๆนี้สวยมากนะครับ ไฟบอลนี่ตั้งแบบ ต่อแขนงออกเลื้อยสวยมากครับพอนานไป ไม้ไผ่เริ่มผุพัง ทีนี้ ไฟบอลก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วตอนนี้ อย่างนี้นะครับคือถ้าทำให้สวยเลยก็แนะนำให้เป็นไม้เนื้อแข็งครับให้ดูนะครับว่าทำไมเราต้องให้ให้ตั้ง ตัวสับปะรดสีตั้งตรงนะครับก็เพราะว่าอย่างอย่างต้นนี้นะครับเนี่ยที่ที่เห็นเนี่ยครับ ที่ ถือว่าตายแล้วเนี่ยเนี่ย เพราะว่าเวลาเราปลูกครั้งแรกนะ น้องไม่ได้รับอาหารเลยน้องไม่ได้รับน้ำเลย ก็คือตายไปเลยนะครับนั้นก็จะมีรุ่นลูก เห็นไหมครับรุ่นลูกก็จะแทงหน่อขึ้นมา แล้วก็จะเป็นลักษณะตั้งตรงอันนี้ต้นแม่ก็ไปเรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าตอนที่เรา เอาต้นเก่ามาปลูกเนี่ยรากมันมันยาวเราก็เลยต้องปลูกไปตามสภาพนะครับแต่ว่าก็ยังมีรุ่นลูก แทงขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตั้งตรงลักษณะนี้เลยครับ นี้ต้นนี้ก็ติดได้ประมาณปีหนึ่งอันนี้แน่นแล้วอันนี้แน่นแล้วครับ ลองให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการติดต่อวันนี้นะครับท่านใดที่มีความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับหรือมีข้อแนะนำก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ